คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงโซลนะครับผมฉบับคนเที่ยวเกาหลีครั้งแรกนะครับผม อันยองสวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday นะครับกลับมาทำคลิปเปิดหน้าเปิดตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับก็ตั้งใจว่าตั้งแต่คลิปนี้แหละนะครับผมก็คงจะได้กลับมาทำอะไรเต็มๆแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับผมต้อนรับการเปิดประเทศของเกาหลีนั่นเองนะครับหนึ่งเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับก็เกาหลีเปิดประเทศอย่างเต็มตัวแล้วนะครับผมให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าไปท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมโดยที่ยกเว้นเรื่องของการต้องใช้วีซ่านะครับผมฟรีวีซ่านั่นแหละก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าก็ไปเที่ยวได้แล้วเหมือนปกติเลยนะครับผมเหมือนก่อนที่จะมีเรื่องโควิดเข้ามานั่นเองและเพื่อเป็นการต้อนรับการเปิดประเทศของเกาหลีนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมี plan ไปเที่ยวเกาหลีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไปครั้งแรกหรือว่ากลับไปหลังจากที่ไม่ได้ไปมาอย่างยาวนานกว่าสองปีนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงโซลนะครับผมฉบับคนเที่ยวเกาหลีครั้งแรกนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามนะครับผมว่าถ้าเราจะไปเที่ยวเกาหลีสักครั้งหนึ่งนะครับต้องไปเที่ยวที่ไหนคนที่อาจจะเคยไปมาแล้วน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับผมว่าจะต้องไปที่ไหนบ้างนะครับผมแต่สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยไปที่เกาหลีมาก่อนนะครับก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่เรียกได้ว่าไปถึงเกาหลีก็ต้องไปเที่ยวที่นี่เลยนะครับและที่สำคัญก็คือสถานที่ท่องเที่ยวทั้งเจ็ดที่นั้นอยู่ในกรุงโซลนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ต้องไปเที่ยวไกลๆนะครับผมก็คือแค่อยู่ในกรุงโซลนี่แหละนะครับผมทั้งเจ็ดสถานที่เลยมีที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากนิดนึงนะครับผมกด subscribe ช่อง YouTube Channel นะครับผมใครดูช่อง YouTube อยู่ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมรวมถึง Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมฝากกด follow ด้วยนะครับผมใกล้จะถึง หนึ่งแสน follow แล้วนะครับอ่าก็ถ้าเกิดว่าถึง หนึ่งแสน follow เมื่อไหร่น่าจะ มีของแจกนะครับผมรอติดตามแล้วกันถ้าถึง หนึ่งแสนนะตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะโอเคครับผมสถานที่แรกที่จะพาทุกคนไปรู้จักนะครับผมต้องเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ถ้าพูดถึงการไปเที่ยวเกาหลีแล้วนะครับผมการไปเดินกินอาหารเกาหลีนะครับเป็นสิ่งแรกๆที่จะต้องนึกถึงเลยทีเดียวนะครับผมและที่นี่ก็คือมยองดงนะครับผมหรือเมียงดงนั่นเองนะครับ โดยมยองดงนะครับผมหรือว่าเมียงดงนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับเป็นย่านช้อปปิ้งที่สำคัญของเกาหลีนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าไปเกาหลีก็ต้องไปย่านเมียงดงนี่แหละนะครับซึ่งเมียงดงเนี่ยจะขึ้นชื่อมากๆนะครับผมว่าจะเป็นในเรื่องของการช้อปปิ้งนะครับผมรวมไปถึง อาหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีหลากหลายมากมายเลยนะครับในย่านเมียงดงนะรวมไปถึงร้านอาหารเกาหลีนะครับผมที่ต้องบอกว่ามีอยู่ทุกตรอกซอกซอยในย่านเมียงดงแห่งนี้เลยรวมไปถึงการช้อปปิ้งนะครับการช้อปปิ้งต้องบอกว่ามีความหลากหลายมากๆนะครับผมตั้งแต่ร้านแบบข้างทางนะครับผมร้านแบบราคาไม่แพงนะไม่ว่าจะเป็นในย่านเมียงดงในสถานีรถไฟใต้ดินรวมไปถึงร้านที่แบบว่าขึ้นห้างนะครับผมเนื่องจากว่าในย่านเมียงดงนี้มีห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะครับผมอย่างห้างลอตเต้รวมถึงห้างชินเซเกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถช้อปปิ้งกันได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะเมียงดงนี้นะครับผมจะคึกคักเอามากๆในช่วงเวลาเย็นๆนะไปจนถึงค่ำๆเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนโควิดนะย่านเมียงดงนี่คือคนจะเยอะแยะมากมายเต็มพื้นที่บริเวณย่านเมียงดงเลยนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะทำให้ปัจจุบันย่านเมียงดงนี้นะผมก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาลงไปนะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเปิดประเทศแล้วนะครับผมก็รอดูว่าย่านเมียงดงแห่งนี้จะฟื้นฟูกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับสำหรับการเดินทางไปย่านเมียงดงนี้นะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีฟ้านะครับผมลายสี่นะไปออกที่สถานีเมียงดงนะครับผมทางออกที่ห้า หก เจ็ดหรือแปดก็ได้นะครับมาถึงสถานที่ที่สองนะผมที่จะแนะนำกันนั่นคือย่านฮงแดนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าฮงแดก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่แนะนำให้ไปเที่ยวกันโดยเฉพาะนะครับผมใครที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะนะครับผมแนะนำว่าให้ไปที่ย่านฮงแดแห่งนี้เลยนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นย่านที่รวบรวมความบันเทิงของเหล่าวัยรุ่นอย่างแท้จริงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินนะครับผมการช้อปปิ้งนะครับแล้วก็รวมไปถึงยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับผมของเหล่าวัยรุ่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงดนตรีนะการเต้นการร้องนะครับผมเรียกได้ว่ามีหลากหลายมากมายเลยในย่านฮงแดแห่งนี้นะครับอีกทั้งนะครับผมย่านฮงแดแห่งนี้นะครับผมยังเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของศิลปะด้วยนะครับผมโดยจะมีในเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยอยู่ในบริเวณฮงแดแห่งนี้ด้วยนะครับก็ถ้าใครที่ชอบเสพงานอาร์ตนะครับผมรวมไปถึงชอบในเรื่องของด้านศิลปะเนี่ยก็ไม่ควรพลาดที่ฮงแดแห่งนี้นะนอกจากนี้วันเสาร์นะครับผมก็ยังจะมีในเรื่องของตลาดนะครับผมตลาดที่เราสามารถที่จะไปเลือกซื้อสินค้าที่ทำจากมือนะครับผมของเรานักศึกษาหรือว่าคนที่เขามาขายเนี่ยแหละนะครับผมได้ในทุกๆวันเสาร์เลยนะครับที่ย่านฮงแดแห่งนี้นะครับสำหรับการเดินทางไปที่ย่านฮงแดนะครับผมก็ไม่ยากเช่นกันนะครับผมสามารถนั่งรถไฟฟ้า แอร์ เอ็กซ์ นะครับผมจากสนามบินอินชอนนะครับไปลงที่สถานีฮงอิก University ได้เลยนะครับสถานที่ต่อมานะครับผมนั่นก็คือโซลทาวเวอร์นั่นเองนะครับผมหรือว่านำซานทาวเวอร์ โดยแน่นอนว่าโซลทาวเวอร์นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คของกรุงโซลเลยก็ว่าได้นะครับผมเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะเห็นโซลทาวเวอร์อยู่บ่อยๆในซีรีส์นะครับผมแน่นอนว่าก็จะเป็นจุดที่หลายๆคนอยากจะไปเยี่ยมชมสักครั้งหนึ่ง โดยโซลทาวเวอร์นี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นหอคอยที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะครับมีความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด เมตรนะครับผมโดยจุดประสงค์หลักของการสร้างโซลทาวเวอร์นี้ก็คือเป็นหอส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์แห่งแรกของกรุงโซลนั่นเองนะครับและก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของกรุงโซลไปจนถึงปัจจุบันนี้เลย โดยซึ่งเราเนี่ยจะสามารถที่จะท่องเที่ยวนะครับผมรวมถึงรับชมวิวบริเวณรอบๆกรุงโซลได้จากที่โซลทาวเวอร์แห่งนี้นะครับผมซึ่งสามารถที่จะชมได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับผมก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปโซลทาวเวอร์แห่งนี้ก็มักที่จะเป็นสถานที่นัดพบสำหรับคู่หนุ่มสาวนะครับผมที่ต้องบอกว่ามีความโรแมนติกเอามากๆเลยนะครับผมถ้าจะมาที่โซลทาวเวอร์แห่งนี้แน่นอนว่าหลายๆคนที่อาจจะคุ้นเคยกับกิจกรรมคล้องกุญแจนะครับผมก็คือที่โซลทาวเวอร์แห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งการเดินทางไปที่โซลทาวเวอร์แห่งนี้นะครับผมก็ทำได้ง่ายๆโดยการนั่งกระเช้านะครับผมซึ่งเป็นวิธีที่หลายๆคนนิยมกันนะครับผมให้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสายสี่ไปลงที่สถานีมยองดงนะครับผมออกทางออกที่สามนะจากนั้นก็เดินไปทางโรงแรมแปซิฟิกนะครับผมจากนั้นเดินไปสักพักเดียวก็จะเจอทางขึ้นกระเช้าแล้วล่ะครับสถานที่ต่อมาที่จะมาแนะนำกันนะก็คือพระราชวังคยองบกนั่นเองนะครับผม พระราชวังคยองบกนี้เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นมาในตั้งแต่ยุคสมัยของราชวงศ์โชซอนเลยนะครับเป็นหนึ่งในห้าพระราชวังหลักของกรุงโซลนั่นเองและก็เป็นพระราชวังที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับโดยเราเนี่ยสามารถที่จะไปเยี่ยมชมพระราชวังแห่งนี้ด้วยการที่จะสามารถไปเช่าชุดฮันบกแล้วก็เดินเข้าไปถ่ายรูปกับพระราชวังแห่งนี้ได้นะครับโดยพระราชวังคยองบกแห่งนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามีพื้นที่ใหญ่มากๆนะครับผมกว่า ห้าจุดสี่ ล้านตารางฟุตเลยทีเดียวนะครับโดยแต่เดิมเนี่ยมีตำหนักมากถึงสองร้อยตำหนักเลยนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่เพียงสิบตำหนักนะครับผมสำหรับการเดินทางไปที่พระราชวังคยองบกแห่งนี้นะครับผมก็นั่งรถไฟใต้ดินสายสามนะครับผมไปลงที่สถานีคยองบกกุงนะครับแล้วก็ออกทางออกที่ห้านะเดินขึ้นมาก็จะเจอพระราชวังเลยครับสำหรับสถานที่ต่อมานะครับผมอยู่ใกล้ๆกับพระราชวังคยองบกเมื่อกี้เลยนะครับนั่นก็คือหมู่บ้านบุกชนฮันอกนั่นเอง ซึ่งหมู่บ้านบุกชนฮันอกแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมเลยนะมีอายุกว่าหกร้อยปีนะครับผมสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์โชซอนอยู่ข้างๆกับพระราชวังคยองบกอย่างที่บอกไปเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านโบราณที่ยังมีคนอาศัยอยู่นะครับผมไม่ได้รกร้างแต่อย่างใดนะแต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถที่จะเดินไปเยี่ยมชมหมู่บ้านแห่งนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้เสียงนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านที่มีคนอาศัยอยู่ก็อาจจะไปรบกวนเขาได้นะครับซึ่งถ้าใครดูซีรีส์มานะครับผมหรือว่า สนใจในเรื่องของหมู่บ้านโบราณนะครับผมแน่นอนว่าหมู่บ้านบุกชนฮันอกนี้เป็นหมู่บ้านที่ต้องไม่พลาดเมื่อมาที่เกาหลีแห่งนี้นะครับและสำหรับวิธีการเดินทางนะครับผมมายังหมู่บ้านบุกชนนี้นะครับผมก็ให้นั่งรถไฟใต้ดินสายสามนะครับไปลงสถานีอันกุกนะครับจากนั้นให้ออกทางออกที่สองนะครับแล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยนะครับผมหรือว่าเดินจากพระราชวังคยองบกมาก็นิดเดียวเองนะครับผมออกด้านข้างของพระราชวังนะครับเดินมาอีกนิดหน่อยก็จะเจอหมู่บ้านบุกชนแล้วนะครับสถานที่ต่อมานะครับผมสถานที่ที่หกนะครับนั่นก็คือคลองชองเกชอนนั่นเองนะครับ โดยคลองชองเกชอนแห่งนี้นะครับผมแต่เดิมเนี่ยเป็นคลองน้ำเน่านะครับผมเป็นคลองน้ำเสียนะครับผมโดยเกิดจากการที่ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบๆคลองเนี่ยทิ้งขยะลงมานะครับผมแล้วก็เกิดการเน่าเสียขึ้นนะครับผมแต่ว่านายกเทศมนตรีของกรุงโซลนะครับผมได้มีการปรับปรุงบูรณะขึ้นมานะครับผมให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคลองแห่งนี้เป็นคลองที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งคลองชองเกชอนแห่งนี้นะครับผมมีความยาวกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรเลยนะครับผมไหลผ่านสถานที่สำคัญต่างๆของกรุงโซลมากมายเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเดินเล่นเลียบคลองไปได้เรื่อยๆเลยนะครับมักจะมีหนุ่มสาวชาวเกาหลีนะครับผมออกมาเดินเล่นกันในบริเวณคลองแห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับรวมถึงคลองแห่งนี้ถ่ายรูปสวยมากๆด้วยนะครับถ้าใครมีโอกาสไปเกาหลีนะครับผมก็แนะนำว่าให้ลองไปเดินที่คลองชองเกชอนแห่งนี้สักครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับการเดินทางมาที่คลองชองเกชอนแห่งนี้นะครับผมต้องบอกว่าเดินทางมาได้หลากหลายมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากว่าความยาวของคลองกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับสามารถลงได้หลากหลายสถานีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากที่จะลงที่ต้นคลองนะครับผมก็แนะนำว่าให้ขึ้นรถไฟใต้ดินสายห้าไปลงสถานีกวางฮวามุนนะครับก็จะถึงต้นคลองชองเกชอนเลยครับสถานที่สุดท้ายนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีชื่อเสียงเอามากๆนะครับผมนั่นก็คือทงแดมุนดีไซน์พลาซ่านั่นเองนะครับผมหรือว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันในนาม DDP นะครับ โดย DDP นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่สำหรับจัดงานสำคัญสำคัญต่างๆมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งในเกาหลีเองหรือระดับโลกก็ตามหลายๆคนอาจจะคุ้นกับ DDP แห่งนี้จากงาน Seoul Fashion Week นะครับผมซึ่งก็จะเป็นงานเดินแฟชั่นโชว์ที่มีศิลปินดาราเซเลบต่างๆนะครับผมทั้งเกาหลีนะครับผมมาเขาเรียกว่ามารวมตัวกันนะครับผมก็จะเห็นอาคารรูปทรงแปลกๆที่จะเหมือนออกแนวเป็นจานอวกาศอะไรเงี้ยเป็นอาคารที่ต้องบอกว่าได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับผมจากสถาปนิกชื่อดังระดับโลกเลยนะซึ่งภายในเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการจัดแสดงนิทรรศการนะครับผมรวมถึงการจัดงานต่างๆมีหลากหลายอาคารมีห้องประชุมหลากหลายมากมายนะครับก็เราสามารถที่จะไปเดินเยี่ยมชมอาคารแห่งนี้ได้นะครับผมถ่ายรูปเก๋ๆนะครับได้ที่ทงแดมุนดีไซน์พลาซ่าแห่งนี้นะครับสำหรับการเดินทางมาที่ DDP แห่งนี้นะครับผมลง สถานีธงแดมุนดีไซน์พลาซ่านะครับทางออกที่หนึ่งนะขึ้นมาก็จะเจอเลยนะครับธงแดมุนดีไซน์พลาซ่าเป็นอาคารรูปทรงแปลกประหลาดนะครับขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งสามารถมาได้หลายสายด้วยนะสายสองมาได้สายสี่มาได้สายห้ามาได้นะครับมาได้หลายสายเลยนะครับที่นี่นะครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ็ดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมรอบกรุงโซลนะครับผมฉบับคนเที่ยวเกาหลีครั้งแรกนะครับใครก็ตามที่กำลังจะไปเกาหลีครั้งแรกนะครับผมแล้วไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมลองไปตามสถานที่ต่างๆที่บอกไปนะครับผมแน่นอนว่าเจ็ดสถานที่นี้มีความโดดเด่นไม่แพ้กันแล้วก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาหลีทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ถ้าใครไปแล้วประทับใจยังไงหรือไม่ประทับใจตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมคอมเมนต์บอกมากันหน่อยนะครับโอเคครับผมยังไงถ้าชื่นชอบยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกๆคนที่ดูทั้ง YouTube Facebook เลยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าน่าจะมีอะไรมาฝากรอติดตามชมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอันยอง